Pun minit dah dah. นักเรียนคะเดี๋ยวนักเรียนวางดินสอก่อนนะคะ นักเรียนวางดินสอนะคะ เขียนคำอ่านเสร็จแล้ว แต่งประโยคเดี๋ยวเราค่อยแต่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำในเวลาเราก็ทำในเวลานะคะ ทุกคน เปิดหนังสือหน้า 82 ต่อจากตะกี้นะคะ หน้า 82 ค่ะ ที่มีรูปภาพนะคะ หน้า 82 ค่ะ หน้า 82 นะคะ ทุกคนดูหน้า 82 ทุกคนดูหน้า 82 เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ในกระดานเจะครูเขียนว่าอะไรคะคำที่ประนะคะ คำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนี คำที่ตอนที่ชั่วโมงเจะครูสอนเรื่องตัวการันเจะครูจะเอามาเปรียบเทียบกันหมดแล้วนะทั้งคำที่มีรอหารและประไม่ประวิสัญชนีเจะครูเปรียบเทียบให้ดูแล้วนักเรียนก็คงเข้าใจบ้างแล้วตอนนั้นตอนนี้เรามาเน้นคำที่ประกับไม่ประ ถ้าประก็คือมีถ้าไม่ประก็คือไม่มีนะลูกนะให้จำอย่างนั้นประก็คือมีสระอะวิสัญชนีก็คือสระอะนะคะสระอะก็เรียกวิสัญชนีชื่อเขานะคะ เขียนสองตัวเล็กๆเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะนะคะ ถ้าใส่งองูก็งออะงะก็คือพยัญชนะตัวนี้เขาเรียกวิสัญชนีนะคะแต่ทีนี้ในเมื่อคำในภาษาไทยจะมีบางคำเราออกเสียงสระอะแค่ครึ่งเดียวนะคะออกยังไงคะครึ่งเดียวยกตัวอย่างดูนะคะ ยกตัวอย่างดูนะคะจากคำที่เรา คำจากตรงนี้ก็มีนะคะอย่างเช่นคำว่าธรรมชาติ ธรรมะเราไม่ออกเสียงสระอะแต่เราออกเสียงสระอะกึ่งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างกับคำที่เจ๊ก็บอกว่าตะกี้ถ้าใส่พยัญชนะเข้าไปก็เป็น คำนั้นก็อ่านกับสระอะนะคะสระอะจะอยู่ด้านหลังแต่ทีนี้ในเมื่อหัวข้อบอกว่าคำที่ใส่สระอะและไม่ใส่สระอะแต่เราก็ต้องออกเสียงแต่ออกไม่เหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าออกกึ่งนะคะออกกึ่งเอาเดี๋ยวก็จะเทียบให้ดูนะคะตรงนี้เสียงออกเต็มเต็มนะคะ ตรงนี้ออกเสียงเต็มเต็มส่วนด้านนี้อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้เรื่องอื่นนะคะอันนี้ออกกึ่งหนึ่งนะคะเขาเรียกว่ากึ่งก็คือครึ่ง กึ่งเสียงก็คือครึ่งนะคะอันนี้ออกเต็มเสียงอันนี้ออกกึ่งนะคะ กึ่งเสียงนะคะกึ่งก็คือครึ่งนะคะ ออกครึ่งเสียงนะคะ นักเรียนไม่ต้องไปจดนะคะอันนี้เจ๊ก็แค่อธิบายนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนจะอ่านหนังสือนะคะคำที่ประวิสัญชนีก็คือใส่สระอะและไม่ประวิสัญชนีก็คือไม่มีสระอะแต่มีตัวอื่นเลยนะคะสระอะไม่เขียนข้างหลังแต่ว่าออกเสียงคล้ายๆกับสระอะนั่นแหละที่เจ๊กูจะให้ออกเสียงว่ากึ่งหรือครึ่ง นะคะคำว่ากึ่งนะคะกออึงอกึ่งไม่เอกกึ่งกึ่งก็คือครึ่งนะคะแต่อันนี้ออกเต็มเต็ม ออกเต็มเต็มถ้าสระอะก็อะไปเลยนะคะแต่อันนี้ออกครึ่งเดียวนะคะออกครึ่งเดียวเรามาเปรียบเทียบดูว่ายังไงออกครึ่งเดียวนะคะจากหนังสือค่ะ ชี้ให้ดูในกระดานแค่นักเรียนมองเห็นภาพทีนี้มาดูของจริงๆเรามาอ่านคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีในหนังสือ แบบเรียนหน้า82ค่ะ นะคะหน้า82ที่มีรูปภาพเยอะๆนะคะดีมากค่ะเขาให้รูปภาพมาด้วยเราก็จะได้เข้าใจนะคะเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะกับเจบูนะคะ1 2 3คำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนี ย่อหน้าค่ะตัวเขียวๆคำที่ประวิสัญชนีคือคำที่นำพยัญชนะมาผสมกับสระอะ และคงรูปสระอะ ใส่สระอะและยังมีอีกไว้หลังพยัญชนะเช่นมอะมะอ่านว่ามะกระจะนะเป็นต้นอันนี้คือวิสัญชนีหรือสระอะอยู่ด้านหลังพยัญชนะก็จะอ่านคงรูปไว้นะคะต้องเขียนสระอะไว้ซึ่งเวลาอ่านบรรทัดที่3ค่ะซึ่งเวลาอ่านจะอ่านออกเสียงอะเต็มเสียงที่เจ๊บูเขียนตะกี้ว่าเต็ม นี่ในกระดานคำว่าเต็มก็คือเต็มเสียงอ่านเต็มเต็มไปเลยค่ะมะกระจะนะอ่านอย่างนั้นทีนี้มาดูตัวอย่างคำที่ออกเสียงสระอะเต็มๆนะคะภาพที่1อ่านว่ากระรอก ภาพที่2อ่านว่า แมงกะพรุนต้องอ่านกะเต็มๆนะคะแมงกะพรุนภาพที่3สะพานจะไปอ่านเป็นสะพานไม่ได้นะลูกนะต้องอ่านว่าสะพานอันที่3กระดูกนะคะกระดูกต่อไปมาดู ย่อหน้าตัวสีเขียวคำที่ไม่ประวิสัญชนี ข้อนี้หัวข้อยาวนะคำที่ประไปแล้วต่อไปคำที่ไม่ประก็คือไม่ใส่สระอะนะคะ สีเขียวว่าคำที่ไม่ประวิสัญชนีคือคำที่ผสมสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะ ไม่มีรูปก็คือมองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็น เวลาอ่านออกเสียงคำที่ไม่ประวิสัญชนีจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะเนี่ยกึ่งเสียงที่เจ๊บัวอธิบายในกระดานตะกี้กึ่งเสียงก็คืออ่านครึ่งหนึ่งนะคะเช่น มีอยู่ประมาณ4ภาพนะคะ ตัวที่1ตุ๊กตา เราไม่ต้องอ่านว่าตุ๊กตาอันนั้นวิธีอ่านนะคะแต่เวลาอ่านจริงๆต้องอ่านว่าตุ๊กตาอ่านนิดๆไม่ต้องกะกะกะอะไรไม่ต้องอ่านว่าตุ๊กตานะคะคำต่อไป ภาพอะไรนักเรียนเห็นไหมคะรู้จักไหมแต่ตัวหนังสือบอกแล้วค่ะว่าวิทยุอ่านว่าวิทยุไม่ต้องวิทยุอันนั้นอ่านเต็มๆแต่นี่อ่านกึ่งหนึ่งอ่านว่าวิทยุไปเลยค่ะ แบบเหมือนกับเรารู้สึกว่าอ่านสั้นๆอ่านกึ่งหนึ่งนะคะ คำต่อไป เป็นตัวอะไรรู้จักไหมคะเราเคยเรียนมาแล้วนี่ไม่นานเนี่ย แมลงปออ่านว่าแมลงปออ่านว่ามะแล้วก็แรงแล้วก็ปอแต่เวลาอ่านในคำจริงๆอ่านว่าแมลงปอไม่ต้องมะนะคะไม่ต้องมะแรงอ่านว่าแมลงปอนะคะจักรยานอีกค่ะอ่านว่าจักรยานอ่านว่าจักรยานดูให้ดีๆนะคะออกเสียง กระเสียงกึ่งหนึ่งจักรยานไปเลยค่ะไม่ต้องจักรยานเดี๋ยวเขาว่าอะไรเราพูดอะไรยืดจังเลยนะคะอ่านว่าจักรยานนะคะ อีกครั้งหนึ่งเอาตั้งแต่ตุ๊กตาค่ะ ออกเสียงอะครึ่งหนึ่งนะคะตุ๊กตา อ่านว่าตุ๊กตาวิทยุอ่านว่าวิทยุ แมลงปออ่านว่ามะแลงปอจักรยานอ่านว่าจักรยานนะคะวันนี้ เราก็ได้ สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ถูกต้องให้นักเรียนเอาไปใช้นะคะเวลาเขียน เรื่องแต่งประโยคหรือเขียนคำเขียนตามคำบอกนะคะ ใครว่างก็ไปอ่านทบทวนอีกรอบนะคะสนุกดีนะคะมีทั้งรูปภาพด้วยแต่ที่เราต้องทำก็คือนะคะ เจ๊กูสรุปแค่นี้ก่อนนะคะแต่จะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะดูให้ดีๆนะคะจะให้ทำหน้าไหนบ้างเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าหน้า67เพิ่มอีกหน้าหนึ่งหน้า67นั้นเป็น แบบฝึกหัดเกี่ยวกับอะไรคะ คำ ประและไม่ประวิสัญชนีใช่ไหมคะ ต่อไปดูอีกหน้าหนึ่ง หน้า65นะคะ หน้า65ที่บอกไปแล้วตะกี้หน้า65เกี่ยวกับคำที่มีรอหันให้เอาคำมาเขียนคำอ่านแล้วก็แต่งประโยค5คำและ หน้า67นั้น เป็นเรื่องคำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีก็ให้นักเรียนทำไปทั้งหมด10ข้อนะคะ ข้อ หน้า68ไม่ต้องแต่งประโยคนะคะหน้า68เกี่ยวกับ คำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีเขียนเฉพาะคำอ่านนะคะหน้านี้นะคะ หน้า67ทุกคนดูนะคะเผื่อบางคนไม่มั่นใจก็ดูที่เจกูนะคะ หน้า67นะคะ ให้นักเรียนทำเฉพาะคำอ่านนะคะ10คำนะคะ ขอโทษนะคะทำเฉพาะคำนะคะคำอ่านเขาให้เรามาแล้วดูตัวอย่างค่ะเขียนคำที่ไม่ประวิสัญชนี จากคำอ่านที่กำหนดนะคะเขาอ่านให้เราข้อหนึ่ง ตัวอย่างนะคะตุ๊กตาเราเขียนเต็มๆตุ๊กตาให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งก็เช่นเดียวกัน กตัญญูเราเขียนให้เต็มๆไม่ต้องขีดแบบนี้แล้วนะคะ ข้อ2ก็เหมือนกันนะคะฟังเจกูอ่านนะคะเจกูถือมาข้างหน้านะคะถ้างั้นอ่านไม่ได้ค่ะ นักเรียนดูข้อหนึ่งกตัญญูเขียนแบบไหนเขียนเต็มๆไม่ต้องอ่านนะคะ ข้อ2 จราจรจราจร ข้อ3ธนาคารธนาคารที่เราไปเอาเงินนั่นแหละค่ะ จราจรนั่นอยู่บนถนนนะคะข้อ4มารยาท คำว่ามารยาท เขียนว่ายังไงคะมารยาทข้อ5อนุบาลอนุบาลชั้นเด็กเล็กๆเขียนยังไงเต็มๆนะคะข้อ6โทรทัศน์ โทรทัศน์ข้อ7พระนมมือพระนมมือนะคะ ข้อ7ข้อ8พังทลายนะคะพังทลายเขียนยังไงเต็มๆคะ ข้อ9มะแรงวันข้อ10ลักขโมยนะคะลักขโมยเขียนคำ10คำดังคำอ่านที่เขาให้เรามา10ข้อนะคะ วันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียน ทำเวลาที่เหลือแบบฝึกหัดนะคะ เจกูข้ามหน้าไหนอยู่นะคะข้ามหน้า66นะคะ มันก็เกี่ยวกับคำที่ประวิสัญชนียนักเรียนทำด้วยนะคะที่มีรูปภาพเนี่ยค่ะก็แสดงว่านักเรียนต้องทำงานวันนี้ก็คือหน้า65 66 67นะคะ ภาระงานของเราก็คือทำแบบฝึกหัดหน้า65 66นะคะ แล้วก็67นะคะ3หน้านะคะ เวลาที่เหลือเราทำให้เสร็จในชั่วโมงนะคะ3หน้านะคะภาระงานของเราวันนี้เจ๊กูให้ทำในชั้นเรียนไปแล้ว1หน้านะคะถ้าใครไม่เสร็จก็ค่อยทบทวนดูให้ถูกต้องนะคะ วันนี้ก็ที่ผ่านมาก็ยังมีงานที่นักเรียนเขียนผิดนะคะนักเรียนสับเพร่าเขาเรียกแต่ถ้านักเรียนทบทวนอีกครั้งหนึ่งก็จะพบสิ่งที่ผิดแล้วก็แก้ไขใหม่นะคะ วันนี้เราก็ทำ3หน้านะคะ เจ๊กูขอจบแค่นี้ก่อนสรุปไปแล้ว สั่งงานไปแล้ว เรามาอ่านสุเราะห์วัลอัสรีdan doa kifarat ค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัสรีอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮัตวะตะวาซาบิลฮัก วะตะวาซาบิศซับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอามีน